ปกติแล้วเมื่อคนทั่วไปเห็นเขา พวกเขามักจะวิ่งหนีหรือไม่ ก็ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว แต่กับท่านอาจารย์ไปหยุนท่านกลับสงบนิ่ง และเยือกเย็นอย่างน่าประหลาดใจ เขาคิดในใจว่าท่านผู้นี้ช่างต่างจากคนทั่วไปยิ่งนัก สติปัญญาและคุณธรรมมีค่ากว่าทรัพย์สินเงินทองหรือ หัวหน้าโจรเอ่ยถาม อาจารย์ไปหยุนพยักหน้า ใช่แล้ว สติปัญญาทำให้เราเข้าใจโลก แก้ไขปัญหาและดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ส่วนคุณธรรมทำให้เราเป็นคนดีมีเมตตา และอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสงบสุข สิ่งเหล่านี้มีค่ากว่าทรัพย์สินเงินทองมากมายนัก หัวหน้าโจรครุ่นคิดตามคำพูดของท่านอาจารย์ เขามองลูกน้องที่กำลังรื้อค้นสัมภาระของเสี่ยวหลงอย่างหยาบคาย เขาละอายใจในสิ่งที่กำลังทำ ท่านพูดถูกต้องนักปราชญ์หัวหน้าโจรกล่าวด้วยน้ำเสียงสำนึกผิด ข้าหลงผิดมาตลอด ข้าขอโทษท่านและลูกศิษย์ด้วย บทที่ 4 ลูกศิษย์คนใหม่ หัวหน้าโจรสั่งลูกน้องให้หยุดการปล้น และคืนสิ่งของทั้งหมดให้อาจารย์ไปหยุนและเสี่ยวหลง ท่านนักปราชญ์หัวหน้าโจรคุกเข่าลงต่อหน้าท่านอาจารย์ ข้าประทับใจในสติปัญญาและคุณธรรมของท่าน ข้าอยากเปลี่ยนแปลงตนเอง ขอท่านรับข้าเป็นลูกศิษย์ด้วยเถิด